ติ๊กตักติ๊กตักได้ข้าวเยอะครูแอด
ข้าวกูดังนั้นแหละกูไม่เคยเห็นเงินสักบาทนึง
ครูแอด ติ๊กตัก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  ได้ข้าวเยอะ
เห็นสักบาท
ติ๊กตักติ๊กตัก เฮ้ยกายพูดดิ ได้ข้าวเยอะครูแอด ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อ้าวเริ่มดิติ๊กตักติ๊กตักกอยพูดด้วย พูดด้วยเฮ้ยกอยได้ข้าวเยอะ ข้าวครูแอด เห็นไหม ติ๊กตัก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 กอยเต้นดิเต้นดิ ติ๊กตักติ๊กตักได้ข้าวเยอะ
เดี๋ยวจะตายมาเต้น
แอดได้ข้าวเยอะ
เดินเดินหน้าเดินหน้าเดิน
กอยถือ ไว้นะยังไม่เต็มเลยถือไว้ถือไว้ส่องแม่มึง
ติ๊กตักติ๊กตักโคตรเหนื่อยเลย โคตรไปถ่ายไปแอดหนู กูเหนื่อยละ หัวใจ ว้าว
เอาล็อตแรกล็อตแรกข้าวเจ๊ทองใบ ล็อตแรก73กระสอบล็อตแรก6ไร่73กระสอบตวงปี๊บ3ปี๊บต่อ1กระสอบ ไหนล่ะ โอ้ยกอยวิ่งเลยกอยวิ่งเลย โอ้ยกอยวิ่งเลย กอยวิ่งเลย เอาเริ่มเลยช่วยกันเลยช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เริ่มเลยอ่ะกอย อ่ะใช่ใช่ใช่อ่ะ ใส่เลย ผลักไปผลักไป ไปเลยโป้ด้วยโป้ด้วยเย้ ไปเลยที่นี่ ไปเลยกอยเก่ง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้ยเป็น60 วิมันนาน ขึ้นเลย ขึ้นเลย ก็ขึ้นได้ไหม60 วิ เฮ้ย ก็อย่างเท่เลย สองสอบ เห็นไหม ยกโป้ด้วย ยกโป้ด้วย เฮ้ย ดำด้วย
โอเค หนึ่ง สอง
มองกล้องเลยก่อน สองอัน สองอัน
หนึ่ง สอง
เย้ ได้ข้าวเยอะ ครูแอดได้ข้าวเยอะ ครูแอดได้ข้าวเยอะ เย้ มีกอยด้วย กอยอยู่ข้างหลัง เย้ โป้ โป้ เย้ กอยอยู่ข้างหลัง มีหมาด้วย ดำ ว้าย มีกอยด้วย กอยเก่ง กอยโตแล้ว ทำงานเก่ง เดี๋ยวได้ทิปเยอะๆ กินเป๊ปซี่เยอะๆ มีหมาหลายตัวคอยกินข้าว ข้าวช่วยกันเลย ช่วยเหยียบ ช่วยเหยียบเลย
ตอนนี้ข้าวหลวงพ่อและเจ๊ทองใบก็บรรจุถุงเรียบร้อย สามปี๊บ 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 38 ปี๊บ โอ้ย ล็อต 2 นี่ 38 ถุง ล็อตแรก 70 ถุง หารสุทธิให้สามส่วน หักข้าวปลูกแปดกระสอบ ล็อตนี้ได้ 10 ล็อตก่อนได้ 24 เป็น 34 สำหรับหลวงพ่อ หลวงพ่อกับเจ๊ทองใบได้ 34 ปุ๋ย 34 ปุ๋ย จะยกขึ้นรถไปให้พรุ่งนี้เช้า